นน เป็นยังไง เป็นยังไง ฉลามขาวกับลูกแก้ว เบิร์นกันใหญ่แล้ว เบิร์นกันใหญ่แล้ว โอ้โห เป็นไง เป็นไง โอ้โห เป็นไง เป็นไง <laughs> ออกจากคอกมาก็จะประมาณอย่างเงี้ยแหละ เบิร์นกันใหญ่แล้ว ใจเย็นเด้อ ใจเย็นเด้อ หลามขาวเอ้ย ตั้งสติไว้ลูก ไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเยอะมาก ใจเย็น ลูกแก้วท้องอยู่ ใจเย็น ใจเย็น หลามขาวลูก ลูกแก้วท้องอยู่ หลามขาวใจเย็นๆ หลามขาว อย่าไปทำลูกแก้ว ไป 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 <laughs> ใจเย็นนะ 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 หลามขาวนะ ต้องเบิร์น ต้องเบิร์น โอ้โห เป็นยังไง โอ้โห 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 เป็นไง หลามขาวไม่ไปไกลนะลูก เป็นไง <laughs> ใจเย็นลูก ใจเย็น ตั้งสติไว้ เอาจะ จะ จะ เอาจะ จะ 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 อย่าไปชนแก้วนะ อย่าไปชนลูกแก้วนะ ลูกแก้วท้องอยู่ หลามขาว ลูกแก้วท้องอยู่ลูก เดี๋ยวผู้สาวเตะเอาเหอะ เขาท้องอยู่ <laughs> ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ตั้งสติไว้ลูก อย่าพาเขาวิ่งมาก อย่าพาลูกแก้ววิ่งมาก ลูกแก้วท้องอยู่ เขาวิ่งสักพักเดี๋ยวเขาก็สงบลงทุกคน เพราะว่าอย่าง <laughs> เวลาออกมาเช้าๆ มันเหมือนเขาต้องใช้พลัง ใจเย็นนะ อย่าทำกันแรงนะลูกนะ ลูกแก้วเขาท้องอยู่ เพราะฉลามขาวเองเขาก็อายุยังไม่มาก ก็ยังสักแค่เท่าไหร่เอง อายุยังไม่เท่าไหร่ ฉลามขาวอะ 2 ปีได้มั้ง น่าจะ 2 ขวบ <laughs> เขาก็ดูยังเด็กของเขาอยู่ ตามผู้สาว ตามผู้สาว เหตุการณ์น่าจะสงบ ไม่รู้เขาหาใคร หรือว่าหาผู้หญิง หรือว่าหาสาวก็ไม่รู้ นี่สาวคนหนึ่งอยู่นี่ นี่สาวคนหนึ่งอยู่นี่ เขาพยายามปล้ำสาวนี่อยู่ แต่ยังไม่ได้สักที ยังเด็กอยู่ เราขออย่าไปปล้ำลูกแก้วนะ อ่ะ โอเค ทุกคนแค่นี้ก่อน น่าจะสงบลงได้แล้วนะคะ กิจกรรมเช้าๆ เวลาเขาออกจากคอก เขาก็จะครึกครื้นแบบนี้แหละ <laughs> บ๊ายบายค่ะ